ครับผมเดี๋ยววันนี้จะเฉลยข้อสอบนะครับมาชวนทำข้อสอบอาเซียนนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ลองทำดูนะครับ ข้อหนึ่งนะครับถามว่าดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์คือดอกอะไรนะครับ ข้อนี้นะครับถามความจำง่ายๆนะครับ ก็คือดอกพุดแก้วนะครับ ดอกพุดแก้ว ซึ่งในนี้นะครับดอกจำปาหรือเรวดีเนี่ยครับก็คือดอกไม้ประจำชาติลาวราชพฤกษ์คูณนะครับคือไทย ดอกบัว เวียดนามนะครับ อันนี้คือดอกไม้ประจำชาติเนาะสัตว์ประจำชาติของกัมพูชาซึ่งเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ คือกรูปีนี่มีลักษณะเหมือนวัวนะครับ เรามาดูนะครับโคโมโดนี่นะครับอินโดนีเซียนะครับ สิงโต ก็คือสิงคโปร์ เสือโคร่งนะครับ มาเลเซีย พม่านะครับ เมืองหลวงของประเทศเวียดนามนะครับ คือเมืองหลวงฮานอยนะครับ ซึ่งจาการ์ตานะครับคืออินโดนีเซีย กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย พนมเปญพนมเปญคือกัมพูชานะครับ ต่อไปนะครับสำนักงานเลขาธิการอาเซียนซึ่งได้รับยกอาคารเก่าให้นะครับ คืออยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับดังนั้นสำนักงานเลขาธิการอาเซียนอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับสามเสาหลักของอาเซียนนะครับ ประกอบด้วยเสาหลักเรื่องของเศรษฐกิจนะครับมีแน่นอนนะครับการเมืองและความมั่นคงมีนะครับ สังคมและวัฒนธรรมอาเซียนมีข้อที่ไม่ใช่คือข้ององูนะครับข้อที่หกนะครับถามว่าประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียนคือประเทศไหนนะครับ มีไทยแน่นอนนะฮะนี่ไทยไทยอันนี้มีใช่นะครับลองดูประเทศต่อไปนะครับฟิลิปปินส์อันนี้เหมือนกันมีมีมีนะครับและมีสิงคโปร์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ละนะครับ ก็เหลือแค่สองข้อกอไก่ขอไข่ มาเลเซีย มีมีนะครับ อินโดนี่ตอบข้อขอไข่นะครับห้าชาตินี้นะครับอาเซียนบวกสามนะครับคือการเข้ามาจอยกันของอีกสามประเทศนะครับ ได้แก่จีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ เกาหลีใต้นะฮะต่อไปนะครับอาเซียนบวกหกก็คือการอาเซียนที่บวกสามนั่นแหละนะครับบวกเพิ่มไปอีกสามนะครับก็คือเป็นอาเซียนบวกหกนะครับประกอบด้วยจีนยี่หลีนิวอินออสนะครับจีน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นิวซีแลนด์อินเดียและออสเตรเลียนะครับ ต่อไป ถามความจำนะฮะสำคัญสิบข้อแรกเลยนะฮะอาเซียนบวกแปดนะครับอาเซียนบวกแปดประกอบด้วยจีนญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็สหรัฐอเมริกาและรัสเซียนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ต่อไปข้อใดไม่ใช่อาชีพเสรีในอาเซียนนะครับ อาชีพเสรีในอาเซียนนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสาขาอาชีพเนาะ อืม อาชีพที่หนึ่งนะครับก็คือแพทย์ อันนี้เสรีนะครับ ทันตแพทย์นะครับ หมอฟันนั่นเอง แล้วก็ นักบัญชี ตามมาด้วย วิศวกร สถาปนิกนักออกแบบเนาะได้นะครับ และพยาบาล นักสำรวจ นะครับ อันนี้คือเจ็ดสาขาอาชีพเนาะที่สามารถเสรีในอาเซียนนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพ ที่มีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวในกลุ่ม เอ อี ซี นะครับ แล้วก็บางที่ก็บอกให้มีแปดอาชีพนะครับ บวกไปอีกหนึ่งเนาะ ก็เป็นแปดก็คือ มัคคุเทศก์นะครับ มัคคุเทศก์พวกนักนำเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็คือคุณครูนะครับ คุณครูไม่ได้เป็นอาชีพเสรีอาชีพแต่เราอาจจะคิดว่าเห็นคุณครูต่างชาติในโรงเรียนนะครับ แต่แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะครับ ใน สิบสี่ สาขาอาชีพนะครับ ประเทศไทยมีความพร้อมและส่งเสริมในด้านใดมากที่สุดนะครับ คนไทยเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเขาตกลงแบ่งสาขาอาชีพ ต่างๆนะครับ ซึ่งตามความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละประเทศนะครับ ประเทศไทยจะได้เรื่องของการท่องเที่ยวและการบินนะครับ ซึ่งเรามีสนามบินที่สำคัญนะครับ คือสุวรรณภูมิดอนเมืองนะครับ หาดใหญ่เงี้ยเนาะ เป็นสนามบิน ขนาดใหญ่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เอ เอฟ ที เอ นะครับ ย่อมาจากอะไรนะครับ หมายถึง เอ เอฟ ที เอ ย่อมาจาก อาเซียน Free Trade Area นะครับ หรือเขตการค้า เสรีอาเซียนนะครับ ตอบขอไข่นะครับ สิบสาม ข้อใดกล่าวถึงประเทศและเมืองหลวงผิดข้อนี้ถามความจำเนาะ แต่ก็ต้องใช้ ความเข้าใจด้วยนะครับ ประเทศกับเมืองหลวงนะฮะ ผิดเนาะ มาเลกัวลาลัมเปอร์ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ พม่าเนปิดอร์ก็ใช่แล้วนะฮะ แต่หลายคนอาจจะไปติดย่างกุ้ง ซึ่งย่างกุ้งในเมืองหลวงเก่านะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันเนาะ ฟิลิปปินส์มานิลานะครับ อินโดนีเซียฮานอยนี่ผิดเลย นะครับ อินโดนีเซียจะต้องเป็น จาการ์ตา นะครับ ต่อไปข้อ สิบสี่ นะครับ ข้อใดคือจุดมุ่งหมายสำคัญของ ประชาคมอาเซียนนะครับ จุดมุ่งหมายสำคัญ นะครับของ เอ อี ซี เนี่ยด้านเศรษฐกิจนะครับ เป็นจุดมีกอไก่นะครับการสร้างประชาชนมีค่านิยมร่วมกันเรื่องของความหลากหลายทางแนวคิดข้อนี้ไม่น่าจะใช่เนาะ ส่งเสริมเป็นศูนย์กลางด้านนโยบายที่มีปฏิสัมพันธ์อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ให้อาเซียนเผชิญกับภัยคุกคามความมั่นคงอันนี้ก็น่าจะเป็นความมั่นคงไม่ใช่ละ ข้อนี้ตอบงองูนะครับตลาดเดียวนะครับเป็นฐานการผลิตร่วมกันนะครับ สิบห้านะครับประเด็น สำคัญที่สุดในการปฏิบัติตามแนวคิด ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับคือข้อไหนนะครับข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะตอบนี่เลยครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นข้อแรกๆของเรื่องของการ พัฒนา คนเลยนะครับพัฒนาประชาประเทศได้ก็ต้องมีศักยภาพมนุษย์ที่ดีนะครับเมื่อทุกประเทศในอาเซียนมี พัฒนาการทางมนุษย์ที่ดีก็จะเนี่ยนะฮะ ทำให้ประเทศพัฒนานะครับ ประชาคมก็ดีด้วยนะครับสิบหกข้อใดเป็นการแก้ปัญหาด้านความ ด้านประชาคมความมั่นคงและการเมืองนะครับเป็นแก้ปัญการแก้ปัญหาที่สำคัญเลยที่เขาจุดมุ่งหมายไว้ก็คือมียาเสพติดโจรสลัดในทะเลนะครับอาชญากรรมข้ามชาติข้อนี้ถูกทุกข้อนะ สิบเจ็ด ประเทศในอาเซียนที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินจากการผูกขาดกับจีนมากที่สุดนะฮะข้อนี้ถ้าเราติดตามข่าวนะก็จะมีลาวกับกัมพูชานะฮะที่สีฮานุวิวอะไรเงี้ยนะครับลาวก็ค่าเงินที่ อ่อนมากนะครับสิบแปดนะครับข้อใดที่มีการปกครองแตกต่างจากประเทศอื่นอันนี้ถามเรื่องของการเมืองการปกครองของประเทศนั้นเนาะ ลาวเนี่ยนะครับคอมมิวนิสต์เนาะ จีนนี่ก็คอมเลยนะครับ เวียดนามก็คอมนะฮะแต่กัมพูชาเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นคอมมิวนิสต์แต่ที่จริงก็ยังเป็น ประชาธิปไตยนะฮะแบบแปลกๆของสไตล์กัมพูชานะฮะ ต่อไปสิบเก้านะครับ สถานการณ์กลุ่มชาติพันธุ์นะครับของชาวมุสลิม นะครับทางตอนเหนือของรัฐอารากันหรือชาวอุยกูร์เนี่ยนะฮะ อยู่ เอาไม่ใช่ ชาวอารากันอันนี้ชาวโรฮิงญาโทษทีนะครับชาวโรฮิงญาเนี่ยอยู่ที่ประเทศไหน อยู่ที่พม่านะครับ นักเรียนอ่านเหตุการณ์นี้นะฮะ ด็อกเตอร์ฮุนเซน หรือสมเด็จฮุนเซน สั่งยุบพรรคหนึ่งเนี่ยถ้าเราอ่านข่าวแล้วรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนเนาะข้อสอบข้อยี่สิบเหมือนยากนะฮะแต่ที่จริงไม่ยากนะฮะข้อนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะครับที่มีการเลือกตั้งกันไปนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ